สาเหตุและวิธีแก้สิวขึ้นฝ้าเพียบช่วงก่อนมีประจำเดือน หลายคนนะคะสาวๆที่มีปัญหาแบบนี้ก็คือในช่วงก่อนมีประจำเดือนรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยพังง่ายโทรมง่ายสิวขึ้นฝ้าเพียบด้วย วันนี้เราต้องมาฟังเลยค่ะ สาเหตุคืออะไรแล้วก็วิธีแก้ไขมีอะไรบ้าง ต้องขอบคุณมากๆนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆจากทาง YouTube ค่ะมาก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงก่อนมีประจำเดือนประมาณ 2 สัปดาห์ ระดับฮอร์โมนของเรานี่แหละมีการเพิ่มสูงขึ้นก็คือตัวฮอร์โมนเอสโตรเจน พอฮอร์โมนตัวนี้เพิ่มสูงอีกตัวหนึ่งก็เพิ่มสูงตามคือ luteinizing hormone หรือเรียกสั้นๆว่า LH นะคะฮอร์โมนตัวนี้ส่งผลให้ไข่ตกมันก็คือเป็นเรื่องของกลไกของผู้หญิงเราแต่การเพิ่มสูงแบบนี้มันส่งผลกับผิวด้วยเช่นกัน เพราะว่าต่อมไขมันใต้ผิวก็ผลิตไขมันออกมาเยอะเกินไป ทีนี้เนี่ยในช่วงก่อนหน้าที่จะมีประจำเดือนประมาณ 2 สัปดาห์หลายคนนะคะเจอปัญหาผิวหน้าที่มันมากขึ้น และพอช่วงเวลาที่ขยับใกล้เข้ามาจะมีประจำเดือนประมาณ 1 สัปดาห์ ระดับฮอร์โมนของเราจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนกลับลดลงแต่มีตัวฮอร์โมนที่เพิ่มสูงขึ้นแทนนะคะ ก็คือเทสโทสเตอโรนแล้วก็โปรเจสเตอโรนจะส่งผลต่อร่างกายแล้วก็จิตใจของเรามากมายเลย เช่นอะไรบ้าง สาวๆเจอแน่นอนก็คืออาการปวดท้อง อาการปวดหัว อาการหงุดหงิดง่าย อาการที่รู้สึก ง่วง อ่อนเพลีย อยากนอนนะคะ อันนี้คืออาการที่มาจากฮอร์โมนทั้งนั้นเลยและนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของผิวไขมันที่มันผลิตมาเยอะๆๆๆเข้าส่งผลทำให้เกิดสิวอุดตันได้ค่ะ และถ้าช่วงนี้ใครนะคะสาวๆที่ไปเปลี่ยนครีมไปลองของใหม่ หรือไปเผลอใช้ครีมแรงสารแรง หรือไปขัดหน้าทำอะไรกับผิวในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ผิวอ่อนแอ จิตใจก็อ่อนแอด้วยนะ เพราะว่าเราก็อ่อนเพลียอ่อนแรงไปทำแบบนี้ในช่วงนี้เนี่ยก็จะทำให้ถูกกระตุ้นให้ผิวเนี่ยมีความระคายเคืองง่าย พอเราไปเจอแดดบวกกับที่เราไปเจอแดดนะ บางคนก็ต้องออกไปลุยทำงานกลางแจ้งไปเที่ยวเลือกไม่ได้เนาะเพราะว่าจองมาแล้ว ดันมาตรงกับตรงที่ช่วงจะมีประจำเดือนนี่แหละก็จะทำให้เกิดฝ้าขึ้นง่าย สิวขึ้นง่าย หน้าหมองคล้ำอีกต่างหาก วิธีแก้ทำอย่างไรนะคะหนึ่งเลยเราต้องกลับมารักษาที่ความสะอาด เพราะในเมื่อต่อมไขมันมาผลิตออกมาเยอะๆแบบนี้แล้ว ต้องรักษาความสะอาดให้ดี ล้างหน้าให้สะอาดค่ะ และเลือกนะคะผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง จะได้ไม่ทำร้ายผิวไม่ให้ผิวเราแห้งตึงเกินไป ถ้าเราไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่สำหรับผิวมัน บางคนเนี่ยไปเลือกเลยสำหรับผิวมัน ล้างไปปุ๊บครั้งแรกจะแห้งมากตึงมาก ฟองเยอะๆเนี่ยไม่ได้เลย ไขมันข้างในมันยิ่งผลิตออกมา ต่อมไขมันเขาฉลาดนะคะ พอรู้สึกว่าผิวขาดสมดุล เขาจะผลักไขมันออกมามากขึ้นมากขึ้น หน้าเรายิ่งมันเยิ้ม ยิ่งทำให้เกิดสิว และเกิดความอุดตันที่ผิวหนังเราได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นการขัดที่เกดบอกว่าสครับขัดต่างๆ ที่ไม่ให้ทำเพราะผิวเราเนี่ยก็จะรู้สึกแสบระคายเคืองหรือว่าบางลง บวกกับถ้าเราไปเจอแดดแน่นอนฝ้าขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณทากันครีมกันแดดไม่ถึง หรือว่าไม่ได้หลบแดดดีพอ ช่วงนี้นะคะ นอกเหนือจากล้างหน้าทำความสะอาดผิวแล้วครีมกันแดดยังต้องทาเลือกแบบ physical sunscreen ที่เป็นตัวสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง แล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย จะได้ดูแลในช่วงที่ผิวของเรายังอ่อนแอ ในช่วงที่ใกล้มีประจำเดือนแบบนี้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวที่จะช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น ขาวใสไร้ฝ้าแบบปลอดภัยไร้สารเกดแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ตัวแรกเลยเป็นตัวบำรุงนะคะ ถ้าใครมีฝ้าแล้วแนะนำตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือบำรุงที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดอาการระคายเคืองแสบแดงแสบกร้านเวลาที่เราไปออกแดดด้วยนะคะ ร่วมกับการใช้กันแดดที่เป็น physical sunscreen มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงคือ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวกค่ะ และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงไม่มีสารซัลเฟต ชุดนี้เซตนี้ทักเข้ามาได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวฝ้าหรือว่าแพ้สารมาค่ะนี่ค่ะ